มาดูกันที่ hand นี้ครับผม blind นั้นอยู่ที่ 10/20ครับ คุณ call me ครับถือแจ็ค6 call มา 20 แล้วคุณสูถือ king queen ดอกจิกนะครับ raise ออกไปที่ 80 นะครับผม มีคน call มา 2 คนรวมทั้งคุณลอดกิจที่ถือ 88 นะครับ แล้ว flop นั้นเปิดเป็น 4 8 8 ครับผมมีดอกจิก 3 ใบครับ flop ตรงนี้ทุกคนมีดีนะครับผมคุณลอดกิจถือตอง 8 ครับ คุณ call me มี flush ส่วนคุณสูเนี่ยถือ nut flush เลย แล้วคุณลอดกิจโยนหินถามทาง bet ออกไปที่ 210 ครับผม ประมาณครึ่ง pot นะครับ แล้วมีคุณ call me และคุณสู call มา turn ตกเป็น 9 โพธิ์ดำนะครับผมลอดกิจบอกขอเช็คก่อนครับ เริ่มไม่ไว้วางใจ call me เห็นแบบนั้นคิดในใจมันต้องสร้าง value ชิง bet ออกไปที่ 700 คุณสูนั่งยิ้มมุมปากแล้วขิงกลับไปที่ 2,001 ด้วย nut flush ครับผม มาถึงตาของคุณลอดกิจ ลอดกิจคิดในใจครับผม พวกมึงมีอะไรกันกูตองแล้วเว้ย ถ้าจะขนาดนั้นกูไปก่อนดีกว่า แล้วริเวอร์ตกเป็น 3 ข้าวหลามตัดครับ คุณ call me เริ่มเสียวสันหลังวาบแล้วครับ แต่ต้องใจดีสู้เสือครับทำการ bet ออกไปที่ 2,200 ส่วนคุณสูบอกว่าเกมนี้มันต้อง all in call me ยังไงครับ call me ก็ call ครับตามชื่อครับเรียบร้อย ผมอยากจะถามเพื่อนๆครับกับช็อตนี้ ถ้าเพื่อนๆเป็นคุณสูจะ re-raise 2001 หรือแค่ call 700 และถ้า call อย่างเดียวเนี่ยคุณลอดกิจจะตามมาไหม ยังไงลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับผม แล้วก็จบคลิปขอสักหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำต่อไป ขอบคุณมากครับ